ข้าว
มีแมว
มิวมิวมิว โอ้ยน่ารักจังเลย
ใกล้ๆใช่ไหมไม่นั่น
มันยังไม่ให้อุ้มหรอก
อ่ะจับจับได้จับจับ โอ้ย ดาราสาวไปละ
ตัวมันใหญ่
กินอาหารยี่ห้ออะไรคะเนี่ย
ยี่ห้ออะไรอ่ะใหญ่มากเลย
อุ้ยอะไร
ทำไมมันตัวใหญ่
พี่โทน
พี่พี่พี่โทน
เฮ้ยยังกระเสือนะว่าเฮ้ยทำไมตัวมันใหญ่อย่างนี้วะ
ไปจะไปลงเรือแล้ว
เดี๋ยวถ่ายถ่ายหน้ามันเลย
ฮัลโหล อืมน่ารักจังเลย เขาหาอยู่เขาหาอยู่
ไอ้ขู่กันแล้วขู่กัน
จะโดดจะโดด อืมพูดเก่งอะตัวเนี้ย อืม พูดอยู่คนเดียว